กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey นะครับ ก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเพราะจะทำเรื่องเกี่ยวกับ beyblade อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ต่อจากนี้ช่องของผมจะทำเกี่ยวกับ beyblade อย่างเดียวแล้ว อืม ซึ่ง beyblade ที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือ phoenix ครับ phoenix เนี่ยเป็น beyblade สาย defense นะครับ ซึ่งจะชนะทางสายโจมตี แต่อย่าแพ้ทางสายสาย stamina นะครับ ซึ่งผู้ใช้เบ phoenix ก็คือไฟครับ ไฟเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากนะครับ เขามีความเชื่อว่าเบที่แกร่งที่สุดในโลกนี้ก็คือ phoenix ครับ ซึ่งทำให้เขามีความทะเยอทะยานที่จะแข่งต่อสู้ทำลายเบของศัตรูให้สิ้นซาก นั่นคือความโรคจิตที่เขามีอยู่ในตัว คือคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ย ส่วนมากที่สู้กับเขาไม่ว่าจะเป็นฟรีเดลาโฮย่าหรือว่าคุเรนไอชู เบพังมาแล้วนะครับ ซึ่งความแข็งแกร่งของเขานะคือของจริงครับ ที่มาพร้อมกับ beyblade อันนี้นะครับ มาเรามาเข้าเรื่องร่างของ phoenix กันดีกว่า phoenix เนี่ยมีทั้งหมดสามร่างนะครับ ซึ่งร่างแรกก็คือ revive phoenix ครับ revive phoenix เป็นเบสาย defense แล้วก็หมุนขวานะครับ ซึ่ง disc นั้นจะเป็น disc สิบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น disc ที่ถือว่าหนักมากนะของ Beyblade Burst เนี่ย ถ้าผมทำคลิปไปแล้วนะ คือมันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างที่จะโคตรหนัก คือหนักจริง ส่วน driver ครับเป็น Friction นะครับ Friction เนี่ยเป็น driver ที่ค่อนข้างที่จะดีมากในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันทำให้เบเกาะสนามได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะโดนชนมันจะกลับมาสู่จุดเดิมได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าให้มาแค่นี้ก็เก่งมากเลยนะ revive phoenix เนี่ย คือ phoenix ทุกร่างนะครับ จะมีกิมมิคอย่างนี้ทุกอันก็คือเมื่อโดนชนปุ๊บกรอบข้างนอกจะหลุด ซึ่ง beyblade อันนี้จะมีการ burst ได้ประมาณหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก่อนที่จะไอ้ข้างบนจะหลุดออกนะครับ ซึ่งเหมือนคล้ายๆกรอบนะเขาเรียกว่าอ่ามันเรียกว่าอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ ซึ่งเมื่อนั้นหลุดนะมันจะเบยังไม่ burst ปุ๊บ แล้วมันก็จะมีเบอันนึงก็คือ เอาไว้หมุนต่อ ซึ่งเป็นการโจมตีที่ผมบอกได้เลยว่าโคตรเปล่าประโยชน์ ถ้าโจมตีเฟรมแล้ว แล้วเฟรมมันกระเด็นออกไป ซึ่งมันจะทำให้เราได้เปรียบในการต่อสู้ เพราะว่าเมื่อเฟรมหลุดไปนั้นเฟรมจะคาอยู่บนสนามนะครับ แล้วเบของศัตรูก็มีโอกาสที่จะวิ่งโดนเฟรมทำให้หยุดหมุนง่ายๆด้วย ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันสามารถกัน burst ได้ประมาณสองครั้งนะครับ แล้วก็จะเจอเบจริงอีกประมาณสี่ล็อก ซึ่งหมายความว่า phoenix ต้องต้องโจมตีมันได้ประมาณหกล็อกนะครับ ถึงจะ burst มันได้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคืออึดอึดมาก แรงหมุนก็ดี ชนไปก็กระเด็นออกยากนะครับ เพราะว่ามันหนักด้วยเหล็กสิบนะครับ แล้วก็มี armor เออ มันเรียกว่า armor นั่นแหละ armor เนี่ยคือการการ burst ได้ประมาณอีกสองครั้ง ก็บอกได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากแล้ว ซึ่งถ้าคนอยากจะโมผมผมก็ได้คิด combo โมมาแล้ว ซึ่งเหล็กอ่ะผมรู้สึกว่าใช้เหล็กสิบอะดีแล้ว แต่ว่าไดเมอร์ได driver อะไรคือ driver เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นอ่า เอ็กซ์ เท็น Plus หรือว่า driver ของ Guide Spark เนี่ยก็ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าอันนั้นสองอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นร่างที่สองนะครับของ phoenix นะครับ ซึ่งร่างสองมีชื่อว่า dead phoenix นะครับ dead phoenix เนี่ยเป็นร่างพัฒนาอัปเกรด Transformation เอามาให้ทุกศัพท์เลยค่ะ คือมันเป็นร่างที่สองของ phoenix นะครับ ต่อจาก revive phoenix นะครับ ซึ่งเบร่างนี้กำเนิดมาจากการที่ fight นะครับ สู้กับน้องชายของตัวเอง แล้วทำลายเบเหมือนกับการที่ทำกับชูแล้วฟรีเลยนะครับ ทำลายเบที่เรียกว่าฮาเดสนะครับ แล้วเอาชิ้นส่วนฮาเดสมารวมกัน เมื่อทั้งสองรวมกันจะกลายเป็น dead phoenix ครับ ซึ่ง dead phoenix เนี่ยเป็นร่างอัปเกรดของ revive phoenix ซึ่งผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่ากับร่างแรกเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดู combo ของมันตั้งต้นของมันดีกว่า combo ที่มันให้มานะครับ เป็นเหล็กศูนย์นะครับ ก็มันค่อนข้างมีน้ำหนัก แต่ก็ไม่เท่ากับเหล็กสิบ แต่ driver ที่มันให้มาค่อนข้างที่จะดีมากก็คือ Atomic Atomic เนี่ยเป็น driver ที่ผมรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งมาก Atomic เนี่ยถ้าใช้กับสาย defense นะครับ อืม ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่จะโมนั้นต้องเปลี่ยนเหล็กนะครับ เหล็กศูนย์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจจะเปลี่ยนเป็นซักเหล็ก สิบเอ็ด อาจจะสิบเอ็ดเพราะสิบเอ็ดก็ได้ เพราะว่าเหล็ก เหล็กต้องเปลี่ยนแน่นอน แต่ driver ของมันอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ซึ่ง ซึ่งสองร่างเนี้ย ถ้าเอาถ้าเราเอาเอา armor ของ dead phoenix มารวมกับเอ่อตัวเบที่ไม่รวม armor ของ revive phoenix นะครับ จะกลายเป็น Perfect Phoenix นะครับ ซึ่งเราสามารถโมร่างนั้นได้เช่นกันนะครับ เมื่อเอาสองตัวมารวมกัน แต่ combo นี้ผมไม่รู้ว่าจะบอกยังไง เพราะว่าผมก็ยังนึก combo ไม่ออกนะครับ เท่าที่ผมนึกออกก็คือใช้ เอ็กซ์ เท็น Driver เอ็กซ์ เท็น Plus Driver ก็เหมือนเดิมก็ดี แล้วก็อ่า Disc เนี่ยผมยังไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ อืมซึ่งถามว่า revive phoenix กับ dead phoenix เนี่ย อันไหนโหดกว่ากันนะครับ ตามความคิดผมนะ ผมรู้สึกว่า revive phoenix อะเก่งกว่า ไม่รู้เพราะอะไรนะ เพราะว่ารูปทรงของ Armor ของ revive phoenix เนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งมันจะมีขอบอย่างเงี้ย ขอบขอบตามแต่ละมุมอะซึ่งเวลาชนก็คือว่าแรงก็แรงอยู่ แต่ว่า dead phoenix มันจะเป็นวงกลม ซึ่งเวลาชนมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนรู้เป็นแนวทางก็ดี ต่อมาร่างที่สามของ phoenix นะครับ ร่างนี้ปรากฏแค่ในหนังสือการ์ตูนเท่านั้นไม่มีในโลกจริงนะครับอืมซึ่งร่างนี้มีชื่อว่า revolt phoenix นะครับ revolt phoenix ก็เป็นสายเอ่อ Defense เหมือนเดิมนะครับ แต่ข้อมูลของมันนั้นคลุมเครือมากๆนะครับ ผมลองหาแล้วมันก็ไม่มี ซึ่งนะซึ่งคนก็ต้องรู้ไว้ว่ามันเป็น phoenix นั่นแหละ แต่ว่ามันปรากฏตัวแค่มังงะนะครับ ซึ่งไม่มีในโลกจริงไม่ต้องไปตามหากันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ phoenix นะครับ ในวันนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากดูต่อก็คอมเมนต์มาว่าอยากดูเบตัวไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ